ผมพาไปดูชายหาดกันนะ คาเฟ่นะครับ ให้เราสามารถที่สั่งเครื่องดื่มมาดื่มได้นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือในทิพย์นะครับกำลังจะข้ามไปท่าเรือที่หน้าด่านนะครับ เพื่อไปเกาะเสม็ดคนละสองร้อยรวมทั้งไปกลับนะ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปนอนที่นู่น วันนี้เป็นวันศุกร์คนก็ไม่ค่อยเยอะนะ มันเหมาะแก่การมาพักผ่อนนะครับ นี่เราก็จริงๆ ถ้าจอดค้างคืนเนี่ย เขาจะมีที่จอดรถอยู่นู่นหลังปั๊ม ปั๊มคาเทคอืม แล้วเขาก็จะมีรถสามล้อมารับส่งเรา เกาะเสม็ดนี่เรานั่งเรือสปีดโบ๊ทนะครับ มีโต้คลื่นสนุกดีครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่นี่คือสวัสดีโคโค่นะครับเราเช็คอินเรียบร้อย ที่พักเขาสวยมากๆเลยนะอยู่ติดกับชายหาดข้างหลังนู้นนะครับ ผมพาไปดูชายหาดกันนะ คาเฟ่นะครับ ให้เราสามารถที่สั่งเครื่องดื่มมาดื่มได้นะภายในห้องพักของสวัสดีโคโค่นะครับ ที่เกาะเสม็ดนะ คุณดูดีแบบผมเข้ามาแล้วโอ้โหมันได้กลิ่นน้ำหอมอ่ะ คือเขาใส่ใจในรายละเอียดมากๆนะครับ เวลาที่เราเข้าไปที่ห้องเนี้ยกลิ่นมันแบบน้ำหอมเหมือนกับ มัน fresh อะรู้สึกสดชื่นนะครับ อันนี้ก็คือเตียงขนาด king size เขาตกแต่งเป็นโทนสีขาวนะครับทำให้แบบเราอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันแบบรู้สึกสบาย แอร์เย็น ห้องน้ำเขาเนี่ยกระทัดรัดมากๆนะครับดูดิ นี่ก็เป็นโซนเปียกกับโซนแห้งอยู่รวมกันนะครับ อันนี้ก็คือที่แขวนแขวนเสื้อนะครับแล้วมีกระเป๋านี้ให้ด้วยนะ นี่นี่คุณดูกระเป๋าไว้สำหรับใส่ของนะครับ แล้วก็ไปเดินตามชายหาดช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นนะ คุณสามารถที่จะใส่เสื้อผ้าได้ ผมว่ามันใส่ทั้งผ้าผ้าเปียกผ้าแห้งเนี่ยเอาใส่กระเป๋าตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ชอบครับเป็นไอเดียที่ดี ใครมีของสิ่งของมีค่านะ คุณมาเก็บไว้ที่ตู้เซฟตรงนี้นะครับ เป็นชั้นใส่ของนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก มีจาน พี เอส ไอ นะครับ ไว้สำหรับการดูทีวีได้นะครับ มาดูกันว่าข้างบนมีอะไรบ้างไม่มีอะไร นี่ก็เป็นกล่องที่เก็บของได้ปกตินะครับ ฟรี Wi-Fi ถ้าเรามาอยู่กลางเกาะอย่างเงี้ยผมว่าอินเทอร์เน็ตจำเป็นมากๆนะครับ ไว้สำหรับการทำงานที่ชายหาดเนี่ยเขาจะมีคาเฟ่นะครับ คาเฟ่ตรงนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาโน้ตบุ๊กเอาคอมไปทำงานได้นะครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลย และนี่ก็คือโซนโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ นี่คุณดู คือมันค่อนข้างกระทัดรัดนะ ผมก็ชอบมันเป็นมุมที่แบบว่าประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ เราก็มาอยู่มุมนี้ก็มีกระจกอ่ะแล้วก็มีนี่ไดร์เป่าผมนะครับ ไดร์เป่าผมนี่จำเป็นมากๆนะ เวลาที่เรามาเที่ยวทะเลเนี่ย มีร่มให้ ขนาดใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็คือสวัสดีโคโค่นะครับ เป็นห้องพักที่ผมว่ามันโอเคนะ มินิมอลดีนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมาก